ยังไงโอ้ยมาเป็นถุงเลย
ยี่ห้าไงยี่ห้าเอามาให้เอามาเสิร์ฟ
ทางของฉัน นี่บล็อกอะไรบ้างวะเนี่ยพี่
เอาอันนี้นะไม่ไม่แยกนะ
ไม่แยกด้วยเหรอ
ยกเลย สี่สามสิบสอง
เฮ้ยนี่เข็ม
อืมองค์ละสามพัน
เข็มสามพันอ่าได้
ยังไง มาถือให้
ถ้าเข็มมาได้
องค์ละสามพัน นี่แค่แค่แค่เก็บก็คุ้มแล้วไง
มันได้เลี่ยมเก่าไหมเนี่ย
เออเผื่อได้สี่ห้าพันอ่ะวันนี้สี่ห้าพันอันนั้นแบบสองพันสองพันสองพันก็ถึงแล้วหมื่นสอง
หางหง
อ่านี่ ทีนี้ขายสี่พัน
กล่องนี้อะไรธรรมดา
ไอ้ห้าพันสี่พันแล้วเก้าพันแล้ว
กล่องแบบนี้ธรรมดา
อันนี้แต่งกล่องด้วย
มันธรรมดามีกล่อง
นี่
ไอ้ธรรมดาเนี่ยมันจะไม่ถึงนะดิ
อืม แค่สององค์นี้ก็ท่วมแล้วไง
นี่ก็ธรรมดา
อ่ะพี่พูดเลย
สามพัน เอางี้อันเอาสองเหรียญเนี้ยเอาองค์ละพันห้าแล้วกันเป็นสามพันอันนี้สามพันสามพันเอาไปเก้าพัน
เก้าพัน
อันนี้มันขายได้เนี่ยเต็มที่กำไรองค์ละสองร้อย
โอ้โหเหมือนรูทุนไม่ได้
จะอะไรอ่ะ
หมื่น
เก้าพันแล้ว
อ่ะหมื่นแล้วกัน
เก้าสิบห้าจบเลยไป ห้าร้อย สี่องค์
อ่ะ
อ่ะโอเคเดี๋ยวโอนให้เดี๋ยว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 เดินไปกดให้เลย
โอเค
นี่ ฝากไปไลฟ์นะ <laughs> เออเออ
ไปได้เอาไปขายเลย เดี๋ยวไว้อีกนะ
โอเคโอเค
โอนตังค์ให้ไหมล่ะ
ได้เดี๋ยว